ทำไมถึงเรียกว่าสูตรเร่งด่วน มาดูกันนะครับผม ผงชูรสเมื่อละลายน้ำจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโน และกรดอะมิโนมีความสำคัญต่อพืชอย่างมาก กรดอะมิโนคือสารตั้งต้นของโปรตีน ช่วยเร่งการเจริญเติบโต เร่งให้พืชสร้างฮอร์โมนอย่างรวดเร็ว ต้านทานโรคและแมลง หรืออุณหภูมิที่แปรปรวนอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญยังช่วยบังคับการปิดเปิดปากใบพืช เพื่อลดการสูญเสียน้ำ และช่วยเสริมสร้างคลอโรฟิลล์ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้เป็นอย่างดี ต่อมา M หนึ่งร้อยห้าสิบ M หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เรากินเป็นประจำ ส่วนผสมของ M หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมีน้ำตาลซูโครส ทอรีน กาเฟอีน ไนอะซิทาไมด์ แพนโทซินอล และวิตามินอีกมากมาย แต่ที่สำคัญคือน้ำตาลซูโครสนะครับ ตัวนี้แหละครับที่มาของคำว่าน้ำตาลทางด่วน ทั้งหมดจะมีประโยชน์ต่อพืช จะให้พลังงานพืชได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง เหมาะสำหรับพืชที่ต้นเสื่อมโทรม รวมถึงช่วงที่ต้องการสร้างความหวาน ทอรีนเป็นกรดอะมิโนอิสระชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เดียวกันกับผงชูรส สุดท้ายกะปินะครับ กะปิจะมีแคลเซียมสูง กะปิซึ่งทำจากเคยหรือเยื่อเคย กระดูกสันหลังของกุ้งจะมีแคลเซียมสูง และจุลินทรีย์อีกมากมาย แคลเซียมที่ทำหน้าที่โดยตรงในการเสริมสร้างเซลล์ให้พืชมีการเจริญเติบโตต่อเนื่อง ช่วยเร่งการแตกกระจายของรากให้เร็วขึ้น และการดูดซึมซับอาหารได้อย่างดี ทีนี้เรามาดูส่วนผสมและวิธีใช้นะครับผม ผงชูรสหนึ่งช้อน M หนึ่งร้อยห้าสิบ สองช้อนนะครับ กะปิปลายช้อน ส่วนผสมทั้งหมดนี้ ผสมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นฮอร์โมนทางใบในตอนเช้านะครับ
ช่วงเวลาที่ไม่ควรฉีดคือช่วงเวลาเย็นและช่วงเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
ช่วงเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะมีความชื้นในอากาศสูง สิ่งสำคัญคือปากใบพืชจะไม่เปิด การดูดซึมซับของพืชจะน้อยลง และช่วงเวลาเย็นพืชจะไม่สามารถดูดซึมซับอาหารได้ และเป็นช่วงเวลาที่พืชคายน้ำออกมา ในวงเล็บนะครับ ปุ๋ยและยาบางตัวฉีดพ่นในตอนเย็นและตอนเวลากลางคืน วงเล็บปิดนะครับผม